นี่
โอ้ดู
จ้ะอุ้ย
นี่ โอ
แม่ออนเราก็ดอกใหญ่เหมือนกันนะหัว
้
ตอนรับสาวแนทบาวใช่จ้ะนี่
โอ้ โอ้ดู
ว้าดจ้ะนี่นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับผมนี่มาถึงแม่ออนแล้วครับเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้ประกาศวันที่สิบแปดครับเดือนมิถุนายนปีหกเจ็ดครับ
วันนี้มาหาเห็ดบ้านเฮาเมืองเนาะจ้ะเนาะเลาะเมืองก่อนว่าสิเป็นจังได
ครับ ครับ ครับ
ไปจ้ะไปดูไปรับชมด้วยกันเลยจ้า
ครับ โอ้พระเฮ็ดจีให้พึ่งจะนะ
ไปจ้ะอีกจ้ะ
โอ
เห็ดผึ้งพามจ้ะนี่
้ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ย <laughs> ตื่นเต้น
<laughs> อืม
บ่แม่นว่าไปเด้อสิลอยออกได้บ่ติ
ครับดอกงามอยู่เนาะ เห็ดตะไคร้ครับนี่ดอกเดียวเนาะ อืมปลาเห็ดผึ้งครับ
มาเห็ดผึ้งแล้ว นี่จ้ะเห็ดผึ้งกาแฟฮะ
ครับผมโอ้ยดอกกำลังงาม
สีนวลดีจ้ะว่า
ครับ อืม
เจอเห็ดผึ้งข้าวขาขนแล้วเนาะ
ครับ
อีกบ่โดนเราจะเห็ดอื่นน่าจะออกเนาะเห็ดนี่ออก
ครับ
เจออีกแล้ว นี่จ้ะ
อืม
นี่เห็ดอะไรโอ้ผึ้งข้าวขาขนนะจ้ะ
เห็ดน้ำแป้งเห็ดหน้าขาว งาม
น้ำแป้งจ้ะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นไปเมืองเห็ดกอแดงแล้วจ้ะเนาะสิออกบ่
ครับ อืม
ยังเหลืออยู่เนาะนึกว่าจะหมดแล้วจ้ะ เห็ดผึ่งบานก็ได้เอิญให้ผึ่งอีกโกย
อืม งง
ช่วงนี้คือออกแต่เห็ดจังสีเนาะ
ครับ
ออกแต่เห็ดดินจ้ะนี่ ยุบจ่อย
เนาะ <laughs> ครับ บานรอละ
อีกดอก ดอกไม้ในป่า
อีกดอกนึงครับ อีกดอกครับหน้ามอม
คือดอกไงจ้ะ
อืมครับ
อืมดอกไงจ้ะ
ครับ ดอกงามเนาะ
ดอกน้อย
เห็ดมันปู
เห็ดขมิ้นบ่ คือบอกเป็นหมู่ใหญ่นะ
สองดอก เห็ดหน้ามอม
หน้าหวาน
<laughs>
ดอกแข็งแข็งเลยนะ
ครับ เห็ดแดงหวาน นางน้อยแดงหวานครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ
อ้าวเห็ดถ่านครับ
เออ พอต้นว่าอีสานห้องทานแกบเอื่อยวะ
เห็ดถ่านน้อยเนาะถ่านน้อยก็มี
จ้ะ โอ้อันนี้ออกเป็นกอเลย
เห็ดน้องแป้ง
อีกดอกนึง
สองดอกเนาะ
ถ้าออกก็ออกสอนกันเนาะ
อืมสีครับ
มีดอกเดียวฮะเนาะ เห็ดแดงจ้ะ แดงละใบกรอบ
อ่าโทษสาเน็ตโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเห็ดแม่ออนกับมันน้อยนาเนาะ
เห็ดอะไรเนี่ยละโงกต้นบ่เบาใส่
ครับโตนครับ
อาด
หมีหมูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นยานหน่อยนา อมก๋อย
<laughs> โอ้
แมนบ่จ้ะแมนบ่พี่น้องว่าแมนบ่เพิ่นยานเพิ่นหน่อยนาอมก๋อยจ้ะนี่
เออ อืม อืม
แม่ออนเราก็ดอกใหญ่เหมือนกันนะหัว นี่
เอาหมูออกนะ งามกันเนาะ
เอาหมูออกข้างนอก
ครับ
แม่จอจ้ะ
โอ้
ไหนปาดโถนี่
อืม
<laughs> ซ้ำกับปั่นเลยจ้ะเนี่ยมือ
ครับ
เนี่ย เจอเห็ดผึ้งหวานนะนี่เนาะ
ครับ
นี่จ้ะ ผึ้งหวานอีกแบบ
อืม หน้าขาว
เจอเห็ดหน้าขาว เป็นหนึ่งรวมๆกันนะจ๊ะแสบดิ เขามานำหาละโงกกับบ่พอหมูเนาะ
ครับ
พอเห็ดแดงดินกัน
เห็ดขมิ้นเห็ดมันปู
เจอเพื่อนเพื่อนแล้วจ้ะ สามดอกอ้วนๆใหญ่ๆเนาะ
ครับ
นี่เห็ดหน้านวลเนาะ
ครับ ครีมครีม
สีออกครีมครีมจ้ะ เหลืองครีมครีม เจอแดงน้อยสองดอก
ตอนนี้ไฟหำดอยเนาะ
เจ้า เดี๋ยวเราขามไปอีกด้วยนะไปเมืองเฮ็ดกอแดงอีกอีก
ครับ ปานครับ
ฝั่งหนึ่งจ้ะ
ครับ
มาถึงนี่บ่ ดอยนี่หมานซ้ำนี่เนาะ
<laughs> นั่นจะใส่ถุงยาง
<laughs> ย่านมันบ้านเนาะ
<laughs>
<laughs> ได้เฮ็ดละโงกต้นดอกเดียว
ครับ
นี่จ้ะ สำรวจป่าทางบ้านเฮาก็ยังบ่ทันออกซ้ำใดเนาะ
ครับ
กำลังเห็บดินกำลังยุบเนาะ
ครับ
ต้องรอว่า
สองสามมือเนาะครับ
แห้งๆไปไหนเนาะจ้ะเนาะเริ่มเห็นละโงกแล้ว
ครับ ครับ เป็นดอกใหญ่ดอกเดียวครับตอนนี้ ครับ
สิกลับไปแม่แจ๊ะไปอย่างนะ อมก๋อย
ครับ
กะหนทางมันยากยากเนาะทางไปก็ถ่อละ
ครับ ครับไกลเกินครับเนาะสี่เกือบสามสี่ชั่วโมงครับเนาะ
จ้ะ
ห้าชั่วโมงก็เนาะ
หาตามบ้านเฮานี่แหละเนาะ
<laughs> ครับ ถนนมันยากครับ ทางโคตรเที่ยวเนาะขับรถฝนตกครับ
ถามไปอีกด้วย
ไปร้อยครับนี่ครับ
เดินมาถึงแล้วมาหวานกับแม่นยื่นถาเลยเนาะ
กอแดงหลวงครับนี่
ตอนรับสาวแนทบ่าวใช่จะนี่
อืม โอ้ดู
<laughs> ปาดจะนี่นะสะอ่อนขากดอกงามแฮงบิ๊กบิ๊กเลยเจอหน้าหมวยโอ้เห็ดกอแดงอย่าตัวเด้อเห็นดอกเดียวนะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคือเห็ดละงงแล้วเนาะ
ครับต้องมาปลาใหม่แล้วเนาะ
จ้า
อ่าปลาเห็ดมันปูครับเห็ดขมิ้นเนาะอืม
ขมิ้นหลวงขมิ้นอันเนี้ย
ครับ ปุ่นหมูเนาะแนบปุ่น
ขมิ้น
ครับ
หวานนะเนาะจ้ะเนาะ
ปลาเป็นหมูนะครับเนาะ
จ้า
นี่ปุ่นครับไปไปดูกันครับนี
มาไปดูไปดูกัน นี่่จ้ะ
ตาใหญ่ๆครับ
โอ้
อืม
ไปนี่ได้บ่
ขมิ้นหลวง
ปาดปาดปาดนี่
โอ้ดู
จ้ะอุ้ย
นี่
ขมิ้นใหญ่อันนี้นะหนึ่งก็น้ำพริกคาเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ผัดน้ำมันหอยกับทะจีแสบอยู่ขาเงาขาโยกที่จังอันนี้ของเชียงใหม่ <laughs> มีเห็ดมันปูนะของแสบแม่งก็ลักลักกินมันอยู่ไต่ใหม่ๆหลายเนาะโอ้ยพาดขาแม่ดอกนี่โอ้ยโอ้ยจะเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม
อีกดอก
แมงก็กินขา
จ้ะ
แมงก็ใบครับเนาะ
จ้ะดอกจุ่มหน่อยวะ
ครับ
ก็หน่อยเพิ่นจ้ะ
อืมกับเห็ดผึ้งเข้าเนาะ
เจอเห็ดผึ้งเขามาหยองนะจ๊ะเนาะสามดอกอยู่
อืม
ท่านมาหลายมาจอบจอบอยู่เห็ด
<laughs>
เห็ดน้ำง่วยจ้ะนี่
ดอกเดียวเนาะ ผลงานของเขาครับ มาจอบ
มามาจอบ
<laughs>
มาจอบปลาบ้านเจ้าของนะจ๊ะเนาะเนี่ย
ครับ
มาก็ได้เฮ็ดกอแดงดอกนะจ๊ะเนาะเฮ็ดละโงกดอกนี่มีแต่ว่ามีแต่ดอกยักษ์ๆเด้อเนาะ
ครับ <laughs> ครับผมอืม
ดอกใหญ่ๆจ้ะนี่
มาจอบเขาเนาะครับ
แต่ว่าก็ได้เฮ็ดอย่างอื่นเนาะจ้ะเนาะ
จอบ จอบเขาไปเสาะ <laughs> เห็ดขมิ้นครับอืม
หมานหมานหลายอย่างอยู่จ้ะ
เห็ดขมิ้นหลวงครับ เห็ดดิน
เฮ็ดดินเฮ็ดทานเฮ็ด
ครับ
รวมรวมหลายอย่างเนาะ
เห็ดน้ำหมอยเห็ดหลายอย่างอยู่ครับ
พอหนึ่งพอแกงพอดีจ้ะเนาะ
ครับผม
เรื่อยไปส่วนขึ้นไปอีกบ่ไปแล้วจ้ะเพราะว่าฝนมืดมาเฮาสิเมื่อเฮือนลงไปใกล้เนาะ
ครับ <laughs> ครับ ครับผม ครับวันนี้ก็ลาปีละน้องพิกบ้านพิกจองกันเนอร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับปอไซสาวเน็ตทางเพจทาง YouTube เนอร์นะครับ วันนี้ก็ลาปีละน้องพิกบ้านก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มันปูดอกนี้